วันนี้มีสินค้าอิเล็กทรอนิกส์มาแนะนำให้กับเพื่อนๆสมาชิกมือใหม่นะครับ ในชุดเป็นชุดสมบูรณ์นะครับ ประกอบไปด้วยหนังสือเรียนรู้วงจรอิเล็กทรอนิกส์เบื้องต้นกับโปรแกรม Tinkercad ซึ่งโปรแกรม Tinkercad นี้สำหรับจำลองการทำงาน Simulation วงจรอิเล็กทรอนิกส์อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆนะครับ ซึ่งเป็นโปรแกรมฟรี สามารถออนไลน์ใช้งานได้ฟรีบนเว็บไซต์ Tinkercad ได้เลยนะครับ ในเนื้อหาในเล่มนะครับ ก็จะมีเนื้อหาทางภาคความรู้ทฤษฎีแล้วก็ปฏิบัติจำลอง อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์วงจรต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นโครงงานอิเล็กทรอนิกส์นะครับจำลองบนโปรแกรม Tinkercad พร้อมกับต่อวงจรจริงในแผ่นเบสบอร์ดนะครับ อันนี้คือเนื้อหาในเล่ม เรามาดูในชุดสมบูรณ์นะครับ ก็เป็นชุด basic อิเล็กทรอนิกส์ก็จะมีตัวที่ให้ไปนะครับ มีดิจิตอลมัลติมิเตอร์ มีหนังสือเรียนรู้อิเล็กทรอนิกส์ Tinkercad นะครับ แล้วก็มีชุด อะไหล่อิเล็กทรอนิกส์นะครับ เราเปิดกล่องดูด้านในกัน ด้านในก็จะมีแผ่นชาร์จนะครับ แผ่นชาร์จแสดงอะไหล่ของอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นะครับ หนึ่งแผ่น ที่สองก็จะมีบัตรรับประกันสินค้านะครับ ถ้ามีปัญหาสามารถเคลมได้ แล้วก็จะมีชุดอะไหล่อิเล็กทรอนิกส์นะครับที่เป็นอุปกรณ์จริง ก็จะมีทั้ง ไอ ซี ต่างๆ DIP switch อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ ก็จะมีแผ่นเบสบอร์ด มีแหล่งจ่ายไฟนะครับที่เป็นแบตเตอรี่ถ่านไฟฉายให้มาพร้อมเลยนะครับ อันนี้เป็นชุดแหล่งจ่ายไฟ มีสายไฟ jumper ตัวนี้เป็นดิจิตอลมัลติมิเตอร์นะครับ มีถ่านให้พร้อมเลยนะครับ แล้วก็จะมีคีมสำหรับคีบอะไหล่อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นะครับในการทดลองจริง มีสาย probe มัลติมิเตอร์ แล้วก็จะมีถุงสำหรับใส่มัลติมิเตอร์นะครับ อันนี้ก็จะเป็นชุดเรียนรู้อิเล็กทรอนิกส์สำหรับช่างอิเล็กทรอนิกส์มือใหม่นะครับ สนใจคลิกสั่งซื้อได้เลยนะครับ